ผู้โดยสารค่ะ แม่เกดว่าแม่เกดมาก่อนคนแรกเลยนะ มีผู้โดยสารมาตัดหน้าแม่เกดค่ะ ขาวมาเชียร์ขายาวสวย คอยาวขายาว แม่จะเข้าไปใกล้ก็กลัวจะบินหนี ไม่เอาอ่ะ ขอเข้าไปใกล้นิดนึงละกัน โดนแซงคิวค่ะ โดนแซงคิว แม่เกสโดนแซงคิวค่ะโอ้เธอสวยมากเลยนะคะ ขาวสูงหุ่นดีเชียว อืม เสียวขาหักเนาะ นี่เธอเราอยู่กันแค่สองคนนะ ห้ามแซงแม่เกดลงเรือนะ เรือมาแล้วค่ะ